สวัสดีเจ้า แอนนี่ชวนแซ่บเจ้า วันนี้ได้ไข่ปลาหมึกมาหนึ่งแพ็ค แพ็คนึ่งก็ 1 กิโลนะเจ้า 1 กิโลนี่ก็จ๋ำบ่ผิดนะเจ้า จ๋ำผิดจ๋ำถูก 200 กว่าบาทนี่แหละเจ้า บ่ฮู้ว่า 200 เต้าใด มาแล้วเฮาก็มาเริ่มทอดกั๋นเลยเจ้า นึกถึงไข่ปลาหมึกทอดสะพานพุทธละเจ้า นี่ก็เป๋นกึ้งกุ้ง บ่ใจ้กึ้งกุ้ง <laughs> ว้าย อู้ผิดอู้ถูกสู่ขาวนี่ แล้วก็มันก็เริ่มเกรียมแล้วนะคะ พลิกไปพลิกมา นึกถึงไข่ปลาหมึกทอดที่สะพานพุทธนะเจ้า มันหยังมาลำแต๊ลำว่าเนาะ นี่ก็เริ่มเกรียมแล้วเจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะไปตำน้ำจิ้มกั๋นก่อน ป้าไปตำน้ำจิ้มกั๋นเถอะ นี่ล่ะเจ้า น้ำจิ้มของเฮาก็ตำเป๋นตี้เรียบร้อยแล้ว บ่ได้ถ่าย เพราะมันจะปะลอดปอดแจ๊ดนะเจ้า มาผ่อแหมกำก็เกรียมแล้วสุกแล้วนะเจ้า พลิกไปพลิกมา แต่แม่แอนชอบกิ๋นเกรียมๆ แหมหน่อย เสร็จแล้วตักเสิร์ฟได้ค่ะทุกคน เป็นไงบ้างคะ กับแกล้มเย็นนี้ของคุณพี่ ส.พากินการช่างของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเจ้า มาเจ้า มากิ๋นด้วยกั๋น เจอกั๋นคลิปหน้า บ๊ายบาย